วันนี้ผมจะพาชมความอลังการของแอร์ญี่ปุ่นนะครับ อันนี้มันเป็นรีโมทแอร์นะครับของ daikin รูปร่างนี้มันใหญ่ มีที่ให้วางนิ้วนะครับ และหนักมีความรู้สึกว่าหนักมาก จะ ไม่แน่ใจว่าถึง100กรัมหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยก็50 กว่ากรัมอะครับ คือมันหนักจริงๆ ถ้าจะเปรียบเทียบรีโมทบ้านเราแล้วเหมือนใส่ถ่านเข้าไป 4 ก้อน 6 ก้อนอะไรแบบนี้ครับ เอาล่ะ ทีนี้เนี่ย เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ปกติแล้วผมก็จะเช็คตลอดครับว่าไส้กรองเป็นยังไงครับ บางทีถ้าฝุ่นมาเยอะเนี่ยผมก็จะถอดออกมาล้างก่อนนอนนะครับ แต่ว่าดูนี่สิครับ อันนี้มันคืออะไร ไม่กล้าแตะเลยครับ งงเลย มันมีความแบบ engineering สุดๆ โอเค ต่อไปนะครับ ที่เจ๋งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ช่องที่ปล่อยลมเนาะ เรามาดูกันนะครับ เอาล่ะ ผมจะกดรีโมท นะครับ ตุ๊ด เอาล่ะ ดูมันออกมา จะมองเห็นไหมครับ มันจะเลื่อนลงก่อน สุดยอด ครับ แล้วหลังจากนั้นนี่มันจะเริ่มทำงาน เจ๋ง ผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนในชีวิต สุดยอดเลย ครับ ตอนนี้ก็มันกำลังสตาร์ทอยู่ เหมือนมันกำลังเช็คหรือทดสอบ การเคลื่อนไหวของตัวมันเอง เนี่ยครับ นี่ครับ เนี่ย แล้วมันกางออกมาแบบนี้ แล้วมันก็ค่อยทำงาน เจ๋งครับ โอเค ตอนนี้ลงออกมาแล้ว แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ